พี่ชาติ
ฝน นี่เธอกลับมาทำไม
เอ้า ก็กลับมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพี่ไง
แต่นี่เธอทิ้งฉันไปสี่ปีแล้วนะ เธอจะกลับมาหาฉันทำไมอีก
ก็ โอ๊ยก็ตอนนั้นฉันฟังคนอื่นเยอะไปไงแล้วอีกอย่างพี่ก็ลำบากอยู่ไงฉันก็เลย ทิ้ง
แล้วตอนนี้ ฉันดีกว่าตอนนั้นตรงไหน ตอนนี้ ฉันก็ยังเป็นผู้ชายจนๆคนหนึ่ง
นี่ฉันได้ยินมาว่าพี่กำลังจะขายที่นาไงแล้วพอพี่ขายที่นาเสร็จอะนะเราก็จะเอาเงินก้อนนั้นน่ะมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยกันไง
แบบนี้นี่เอง พอรู้ว่าฉันขายที่ดินปุ๊บ เธอก็กลับมาปั๊บ พอฉันไม่ขายที่ดินเธอก็ไม่กลับมา แล้วนี่ เธอยังท้องอีก ไป ไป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 
ชัด ใครมาวะ อ้าว นี่มันเมียแกไม่ใช่เหรอ
เมียบ้าเมียบออะไรพี่เขาทิ้งผมไปตั้งสี่ปีแล้ว
ฉันก็เป็นเมียพี่อยู่นั่นแหละ
เธอเงียบไปเลยนะเรื่องของเรามันจบไปตั้งนานแล้ว
ใช่ ที่แกลำบากมันทิ้งแกไปเว้ยเพราะฉะนั้นผู้หญิงแบบนี้ไม่ต้องเอามันหรอก
เฮ้ยผมไม่เอาหรอกพี่ <laughs> คุณรีบไปเลยผมจะไปรับลูกลูกผมเลิกเรียนแล้ว
โอ๊ย งั้น ฉันไปรับเองดีกว่านะพี่ชาตินะ ยังไงก็เป็นลูกของฉันอยู่ดีนั่นแหละ
ลูกของคุณงั้นเหรอ ตั้งแต่ลูกเกิดมาคุณไม่เคยเลี้ยงลูกเลยให้ผมเลี้ยงคนเดียวตั้งแต่เล็กจนโต ลูกไม่รู้ได้วยซ้ำมั้งว่าคุณเป็นแม่ของลูก
พี่ชาติฉันผิดไปแล้วจริงๆอ่ะเนี่ยฉันเนี่ยมัน มันเชื่อคนพวกนั้นเยอะเกินไปอ่ะฉันเนี่ยมันโง่มันโง่จริงๆเลยนะพี่ชาติแล้วตอนนี้ฉันก็ท้องแล้วมันก็ทิ้งฉันไปแล้วอ่ะ
โอ้โห คนนั้นของเธอน่ะมันกี่คนนะฮะ
เธอรีบไปเถอะเรื่องของเราอ่ะมันจบไปตั้งนานแล้วไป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 นะพี่
ไปไปไป
เดี๋ยวก่อน
อะไรอีกล่ะในเมื่อถ้าไม่รักกันแล้วอ่ะก็อย่ามาให้ความหวังสิ
ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย ถึงแม้ ว่าเราไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ฉัน ก็อดเป็นห่วงเธอไม่ได้ อันนี้ เงินเนี่ย
โอ้โห เงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
ชัด ถามจริงๆเหอะ มึงไม่เอาแล้วใช่ไหม
ผมไม่เอาแล้วพี่ไม่เอาแล้ว
ไม่ต้องเอาไว้วิ่งแบบปล่อยมันไปเลย คุณครับ ผมยังโสดนะ และผมอยากร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณด้วย เออ
โอเค
โอเค
ไปกันเถอะ
ไป
แบบนี้ก็ได้เหรอ?